Zombie Apocalypse.
อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพี่หนึ่งนะวันนี้พี่หนึ่งมาในค่าย พี จี นะครับมาเล่นลองเล่นสล็อตให้ดูนะครับในค่าย พี จี ในเกมอาแปะนะครับ มาดูนะครับวันนี้พี่หนึ่งเอามา สามพันแปดร้อย นะจะได้ถอนเท่าไหร่นะครับซื้อ free spin ไป หนึ่งพัน บาทนะซื้อ free spin ไป หนึ่งพัน บาทใน bet ยี่สิบนะครับดูนะว่าวันนี้จะบวกไปเท่าไหร่นะครับเรามาดูกันครับติดตามรับชมกันเลย ขอ combo โหดๆนะ อย่างแรกพี่หนึ่งจะเพิ่มตัวคูณนะครับให้ตันยี่สิบนะเสี่ยงกันไปเลยเสี่ยงกันไปเลยทีเดียว เสี่ยงกันไปเลยทีเดียวไปหมุนรอบแรกองศาได้อุณหภูมิได้ เรียบร้อยครับไปแล้วครับหนึ่งรอบไปอีกหนึ่งรอบครับ โอเคสวยครับสวยครับ อีกรอบครับ สวยอีกรอบนึง อืม สวยครับไปเอาให้ตันเอาให้ตัน ใส่ให้สุดแล้วหยุดที่เขียวครับ รอบสุดท้ายอ่ะเรียบร้อยครับ คูณยี่สิบนะครับ คูณยี่สิบนะเพิ่มตัวหมุนอีกหนึ่งรอบพอ แค่นี้ก็บวกแล้วชัวร์ๆสิบรอบก็บวกได้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับสิบรอบพอครับเริ่มเลย มา การหมุนฟรีสิบรอบนะครับแล้วคูณยี่สิบนะ อ่ะเปิดแรกสวยครับสวยๆครับ สามพันแปดร้อย ครับเปิดแรก สามพันแปดร้อย ครับเปิดแรกเลยนะหมุนฟรีแรก สามพันแปดร้อย นะโอ้โห สี่พัน แล้วเรียบร้อยครับเปิดแรกบวกมา สี่พันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ เปิดแรกเลยครับเหลืออีกเก้าเปิดคิดดูครับว่าจะบวกไปเท่าไหร่ดูนะลงทุนไปแค่ หนึ่งพัน บาทนะซื้อ free spin แค่ หนึ่งพัน บาทนะใน bet bet ยี่สิบ บาทซื้อไป หนึ่งพัน บาทนะดูนะครับ ดูนะเรียบร้อยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสัก ห้าพัน เป็นไรไป โอเคสวยครับ สวยครับ สวยครับเรื่อยๆรางวัลก้อนโตครับ หนึ่งพัน บาทนะเป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วครับตอนนี้เป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วอีกสี่รอบนะ ห้าพันห้าร้อย แล้วอีกสี่รอบว่าวหนึ่ง ว่าวสองว่าวอีกไหม น้ำหมดแล้วมั้งชิบหายว่าวจังเลย โอเค รอบสุดท้ายครับ โอเคไม่เป็นไรครับวันนี้พี่หนึ่งบวกมา เท่าไหร่บวกมา สี่พันห้าร้อย นะครับลงทุนไป หนึ่งพัน นะ สี่พันห้าร้อย ใครสนใจนะคลิกลิงก์ใต้ล่างหาพี่หนึ่งได้เลยนะครับหรือติดตามชมพี่หนึ่งใน อี พี หน้าได้นะครับวันนี้พี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ